สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับกองหน้าครับที่ top 100ในส่วนของ Manager เขานิยมใช้กันนะครับผมบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนไปแน่นอนครับตาม กิจกรรม ล่าสุดนั่นเองครับ จะเป็นใครที่ได้อันดับหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนอาจจะ เดาถูกใครหลายคนอาจจะเดาไม่ถูกก็ได้นะครับผมว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ7อันดับครับ ไปชมกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับมาที่อันดับ7กันบ้างครับก็คงจะต้องบอกว่าอันดับ7เนี่ยไม่ใช่ กองหน้านะ ไม่ใช่กองหน้านะครับเป็น RW ครับผม นะซึ่ง RW คนล่าสุดนะครับที่ได้รับความนิยมเอามาเล่นกองหน้าครับก็คือแกเรตเบลนะครับสาเหตุที่เขาใช้แกเรตเบลเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็น skill สายรุ้งแหละนะครับแล้วก็ สามารถเล่นตำแหน่ง striker ได้นะครับตรงนี้อาจจะลด2นิดนึงก็คือจาก111ก็จะเหลือ ถ้าตีเม็ดส้มเนี่ยจาก116เนาะก็จะเหลือ114นะครับมันก็คือ109นั่นแหละนะครับแต่ว่า stat มันก็คือออกมาได้ดีพูดจริงๆนะคือในโหมด Manager เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวไปตามกิจกรรมแหละทุกคน นะใครที่อยากจะอยู่ยาวๆ run วงการ Manager ยาวๆได้คือจำเป็นต้องมีเงินเติมจริงๆนะเอาจริงๆคือมันต้องเปลี่ยนตาม patch ตามกิจกรรมเลยนะครับใครที่อยากจะอยู่ยาวนะครับ11ตัวจริงของเรา สุดยอดกัปตันน่ะ บอกเลยว่าอันดับ1อันดับ2อ่ะคือแบบนั้นเลยเป๊ะๆเลยนะ <laughs> คือก๊อปแบบนั้นมาทั้งดุ้นเลยนะครับเขาคือได้1ใน10อ่ะไปดูก็ได้นะครับในตัวสุดยอดกัปตันนะครับ โอ้แบบนั้นเลยนะแต่วันนี้เราเอามาที่ เฉพาะกองหน้าก่อนแล้วกันครับซึ่งแกเรตเบลนะครับอยู่ที่อันดับ7นะครับ ก็ในเรื่องของ stat นะดีอยู่แล้วนะครับ เท้า54นะครับ skill 4ดาวอันนี้ก็เล่น head to head ได้ดีแน่นอนครับคุณสมบัติจัดเต็มให้เลยนะมีฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนะครับเชื่อว่านะถ้าจ่ายอันดับ RW เนี่ยแกเรตเบลก็คงจะติดอีกนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดที่อันดับที่เท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่าเชื่อว่าแกเรตเบลติดแน่นอนว่าเห็นชื่อแบบคุ้นๆคุ้นๆคุ้นๆมากๆเลยนะครับ นะก็อันดับ7นะครับแกเรตเบลเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่3ทีมนั่นเองครับอาจจะไม่เยอะนะอันดับ7นะครับมาดูที่อันดับ6กันบ้างดีกว่าครับอันดับ6ก็จะเป็นนักเตะ กิจกรรม ล่าสุดนี่แหละนะครับกิจกรรม กัปตันนี่แหละนะครับก็ เป็นคนที่ใช้ แต้มในการแลกน้อยนะ800ได้111นะครับนั่นคือเดียโก้ฟอรันนะครับ ในส่วนของร่างเดียโก้ฟอรันนะครับก็สามารถเล่น Head to Head ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเล่นหน้าคู่นะเพราะว่า work rate มันเป็นสูงๆนะครับมันขึ้นสุดลงสุดนะครับถ้าเล่นหน้าเดี่ยวคือหายไปจากเกมแน่นอนฮะ <laughs> ดังนั้นเล่นหน้าคู่ดีกว่านะครับอย่างน้อยๆก็ยังมีกองหน้าอีกคนหนึ่งที่ค้ำยัน เล่นศูนย์หน้านะครับฟอรันเขาจะลงมาเล่นต่ำหน่อยนะครับก็ในส่วนของโหมด manager นะครับก็ stat ก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของ speed นะครับ132นะครับการไปกับบอลนะครับ121นะครับการยิงการจบสกอร์อะไรพวกนี้ทำออกมาได้ดีครับเพราะนักเตะใหม่ stat มันก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละนะครับอย่างน้อยก็ 2-3 stat 2-3 หน่วยก็ยังดีนะครับเรื่องของการจ่ายบอลก็โอเคนะคุณสมบัติมียิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับเท้า 4-5 นะครับก็ในส่วนของ manager ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนครับ ก็ในส่วนของเดียโก้ฟอรันครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่4ทีมนั่นเองครับมาดูที่อันดับ6ร่วมนะครับผมก็เป็นกีกรรมเดิมนะครับOVR 111 เท่ากันนะครับก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับร่างนี้เลยครับผมพลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 4 ดาวนะครับก็ในเรื่องของ Head ดีแน่นอนนะครับเท้า 4-5 นะครับหลายคนก็อาจจะ ใช้งานได้ไม่ซีเรียสอะไรหลายคนก็ซีเรียสนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าในส่วนของ manager คือไม่มีปัญหาหรอกครับเท้า 35 ก็ยังใช้งานได้นะครับขอให้ stat นักเตะดีนะครับก็ในเรื่องของ speed ครับ136นะครับการเลี้ยงบอลนะครับ122ต้องบอกนิดนึงว่าในเรื่องของ speed กับ manager มีผลอยู่เหมือนกันนะเวลาที่นักเตะโดน หลุดเดี่ยวกระชากอะไรพวกนี้ครับมันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะ คือในเรื่องของ stat เนี่ยมันก็มีผลแหละนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเอ้ย speed อย่างนี้แล้วกองหลังจะตามทันทุกคนไม่ใช่นะครับ คือเราเห็นด้วยสายตาเรานี่แหละนะครับว่าเฮ้ย นักเตะที่ speed ดีๆบางทีก็ฉีกกระชากแบบไปไม่ทันจริงๆนะครับ เนาะอันนี้ก็พูดตามที่เราลง manager เป็นหลักนะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ก็ทำออกมาได้ดีครับการจบสกอร์140นะครับแต่โดยรวมสภาพนะครับก็ในเรื่องของการยิงก็อยู่ที่130นะครับ จ่ายบอลก็โอเคนะครับความแข็งแรงดีประมาณหนึ่งนะครับคุณสมบัติของตอเรสก็มีความน่าใช้นะมีพลังแฝงอยู่ที่4อย่างเลยนะครับก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูตัวเทียบ <laughs> ลูกโหม่งทรงพลังนะครับยิงไซก้อยนะครับมีการยิงอยู่ที่2อย่างมีเหนือชั้นนะครับก็ในเรื่องของความฉลาด ในการเอาตัวรอดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับในส่วนของตอเรสก็ อันดับ6นะครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่4ทีมนะครับมาดูที่อันดับ5กันบ้างครับอันดับ5นี่ไม่มีขายในตลาดนะครับผม ก็เป็นกิจกรรมแรกนาล็อกนั่นแหละนะครับเป็นตัว ตึงนะครับของสาย manager นะครับเชื่อว่าใครหลายคนที่เล่นแรกนาล็อกกิจกรรมแรกนาล็อกมาในช่วงต้นๆก็น่าจะแลกกันนะครับนั่นก็คือ เฟอร์เรนปุสกัสนะครับร่างนี้เลยครับผม ไม่มีในตลาดนะแล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผม ในส่วนของเฟอร์เรนปุสกัสนะครับก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งรอบนี้ก็ติดที่อันดับ5นะครับ ในส่วนของ stat นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นสายเมใครที่เป็น manager เนี่ยตัวนี้ก็ได้รับความนิยมสูงพอสมควรครับแต่ว่าด้วยความที่มันก็กิจกรรมมันก็เริ่มนานแล้วนะครับนะนักเตะใหม่ๆก็เข้ามาเฟอร์เรนปุสกัสก็ได้รับความนิยมลดลงนี่ครับ ในส่วนของพลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 4 ดาวครับในเรื่องของฝีเท้า 131 ครับ speed ประมาณนี้นะครับ speed 131 ครับความคล่องตัวดีครับ 123 ครับการจบสกอร์ครับ 133 นะครับก็จ่ายบอลดีนะครับสภาพร่างกายก็โอเคนะความแข็งแรง 111 นะครับเท้า 54 นะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติของปุสกัสเนี่ยให้มาค่อนข้างดีนะครับก็เลยยังได้รับความนิยมอยู่นะครับก็มีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับว่าเป็นเกมลูกสูงเกมรับกลางครับ ก็ดูจากพลังแฝงแล้วก็มีความน่าใช้นะก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับแต่ว่าลดลงพอสมควรนะครับซึ่งอันดับ5ปุสกัสเนี่ย ใน100คนนะครับก็มีคนใช้อยู่ที่5ทีมเท่านั้นเองครับก็ลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ในช่วงแรกก็ใช้เยอะกว่านี้นะครับในซีซั่นก่อนๆนะครับ มาดูที่อันดับ4กันบ้างครับอันดับ4นี้ก็เป็นนักเตะ จะบอกว่า OVR ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาคนนี้ได้ครับก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่นะแล้วก็ราคาก็ถือว่า ยังอยู่ในราคาที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ โรนัลโด R9 นะครับราคาก็ 3,000 กว่าล้านนะ ถ้าเป็นเม็ดส้มก็ ประมาณนี้เลยฮะราคาคือราคาดีจัดนะครับ ในส่วนของโดอ้วนครับก็ได้รับความนิยมในส่วนของ Head อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะนักแข่งนะครับนักแข่งเขาก็ชอบใช้โดอ้วนนี่แหละมันมีลูกดื้อนะครับเท้าดีความคล่องแคล่วว่องไวอะไรพวกนี้ดีนะครับทำให้เล่นง่ายนะครับในส่วนของ manager ในเรื่องของ AI โดอ้วนก็ดีเหมือนกันนะครับจากที่เคยเจอมานะครับคือแบบยิงทุกนัดนะในสมัยก่อนนะครับแต่ว่าด้วยสมัยนี้ OVR 111 นะครับมันเป็นสิ่งจำเป็น นะครับก็ใครๆหลายคนก็ต้องปรับตัวตามแหละนะครับนะแต่ว่าโดอ้วนร่างนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันครับนะถึงบอกว่า OVR อาจจะ โดนทำอะไรโดอ้วนได้ไม่หนักมากนะครับก็ยังติด meta ในรอบนี้อยู่นะครับในส่วนของโดอ้วนครับ พลังงาน 4.5 skill 5 ดาวครับ speed ลดเขาเรียกว่า speed อาจจะตกหน่อยนะครับ speed ตก meta หน่อยนะครับก็อยู่ที่ 126 ครับความการเลี้ยงบอลครับ 121นี่มัน TOTS เลยนะโอ้โห โอ้นี่แบบยังติดถึงขนาดนี้นี่แบบก็ถือว่า สุดในรุ่นแล้วล่ะนะครับในส่วนของโรนัลโด R9 เนี่ยนะ DOT นี่มันผ่านมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะ โอ้อันนี้เรื่องของการจบสกอร์ครับ126นะครับแต่ว่าในเรื่องของ stat รายละเอียดต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับสภาพร่างกาย115ประมาณนี้ครับผมคุณสมบัติของโดอ้วนครับเนี่ยตรงนี้คือความน่าใช้เลยนะ ก็คือเลี้ยงเร็วนะครับในส่วนของ HD แน่นอนนะครับ แล้วก็มียิงไซก้อยยิงปั่นโค้งแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับโดอ้วนร่างนี้ก็ พลังแฝงมีความน่าใช้อยู่นะครับ ก็ราคาก็ได้เรื่องเหมือนกันนะครับมาที่อันดับ4เนี่ยมีผู้ใช้งานถึง10ทีมเลยนะครับในส่วนของโดอ้วนนะครับก็ถือว่า ได้รับความนิยมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ10ทีมเลยนะครับ มาดูที่อันดับ3กันบ้างกันดีกว่าครับอันดับ3นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าโน1ของซีซั่นที่แล้วนะครับตอนนี้ตกรุ่นนะครับมาตกมาอยู่ที่อันดับ3นะครับ นั่นก็คือ เดวิดชูเนล่านะครับ เดวิดชูเนล่าประมาณนี้ในส่วนของพลังงานนะครับอยู่ที่ 4.5 skill 5 ดาวนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับก็น่าจะแลกชิโนล่ามา <laughs> ก็คงใช้งานต่อนะครับนะแต่ว่าด้วยความ เขาเรียกว่าความนิยมก็ลดลงแหละนะครับอยู่ที่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของฝีเท้า 135 นะครับการเลี้ยงบอล 122 ครับการจบสกอร์ 128 นะครับข้อดีของชิโนล่าครับคือเล่นเฮดได้นะครับเท้า 55 นะครับเวลายิงก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับยิงเท้าไหนก็คมหมดนะครับสูง 186 เซนติเมตรครับความแข็งแรง 117 นะครับจ่ายบอลก็ดีประมาณหนึ่งนะครับคุณสมบัติมีให้2อย่างนะครับมี playmaker แล้วก็เหนือชั้นนะครับ ก็ว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับอันดับ3นะครับก็ยังได้รับความนิยมเยอะอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าตกฮวบฮาบเลยนะครับอันดับ3เนี่ยชิโนล่าเนี่ยมี คนที่ top 100นะครับใช้งานอยู่ที่28ทีมนะครับก็อาจจะโดนจับไปเล่น CAM บ้างนะครับ แล้วก็ยืนตรงตำแหน่งบ้างนะครับผม ประมาณนี้ครับก็สุดท้ายก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่28ทีมนะครับ มาดูที่อันดับ2กันบ้างครับอันดับ2ไม่มีในนี้นะครับบอกเลยว่าอันดับ1อันดับ2เนี่ยเฉือนกันนิดเดียวจริงๆนะครับ อันดับ1อันดับ2ต้องมาดูตรง เหล่าสุดยอดกัปตันครับผม เราสุดยอดกัปตันเท่านั้นนะครับที่คู่ควรนะครับในส่วนของ top 100นะครับผม อันดับ2นะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ ต้องบอกเลยว่ามี สาย manager top 100นะครับจับเอาโด CR7 นะครับมาเล่นตำแหน่ง striker นะครับข้อดีของโดร่างนี้ก็คืออยู่ตำแหน่งไหน ไม่ลดนะครับผมนะถ้ามาอยู่ striker ก็คือไม่ลบ2นะก็คืออยู่ที่111ไปเลยนะครับไม่ถูกลบอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีข้อดีนะครับแล้วก็ skill ลุงตรงนี้ก็คือบวก15นะครับบวกโหดจัดจริงๆนะครับ มาดู stat ของCR7 กันบ้างครับในเรื่องของพลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 5 ดาวนะครับ speed นะครับ ตัวร่างนี้อายุอานามเยอะอยู่นะ40นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ speed เนี่ยทำออกมาได้ไม่ตก meta นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เล่นปีกก็ได้นะครับ130 speed ปีกตรงนี้ก็โอเคนะครับเท้า55ด้วยนะ ดูร่างนี้นะครับ สุดจัดจริงๆนะครับ ก็ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวการเลี้ยงบอลไปกับบอลอะไรพวกนี้ดีนะครับ127นะครับ การจบสกอร์134นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก135ขึ้นไปอยู่นะ ก็ในเรื่องของการจับบอลดีครับ ความแข็งแรงอยู่ที่124นะครับ คุณสมบัติของโดร่างนี้คือแบบ เยอะจริงๆนะครับ ก็แต่ก่อน ไม่รู้มีใครทันหรือเปล่านะคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเคยมีเลี้ยงเร็วนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ สูญหายไปตามกาลเวลาแหละนะครับ ไม่ใช่สูญหายแค่คริสเตียโนโรนัลโดคนเดียวหรอก สูญหายไปแทบจะทุกคนแหละนะครับ นานๆจะมาที ประมาณนี้นะครับ เลี้ยงเร็วคือตอนนี้เป็น skill rare แล้วล่ะนะครับ skill เลี้ยงเร็วเนี่ย ก็ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดครับ มีพลังแฝงก็เป็นฟรีคิกทรงพลัง เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับ ว่าได้เป็นเกมลูกสูงเกมรับต่ำอันเนี้ยมีความแบบน่าใช้นะ เรื่องเลยแบบนี้น่าสนใจนะครับผม ซึ่งก็ราคาก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าเทียบเป็นราคาตัวตัวเนี่ยก็ตัวละ 3,000 <laughs> คิดแบบ กลมๆเลยนะ คือแบบ ใช้แต้มแบบจาก0ไป 4,000 แต้มอะไรเงี้ย หรือว่าจากแพ็คต่างๆนานาเนี่ย คือนักเตะมันอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าเติมโดยตรง กับ ID เลยเนี่ยประมาณ 3,700 นะครับ แต่ถ้าเติมกับร้านอย่างร้าน WP อะไรเงี้ยก็ 2,000 กว่าๆ 2,500 2,700 อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้คืออิงจาก 15,000 FC Point นะครับอ่ะ และนี่ก็เป็นอันดับ2ครับ ในส่วนของโด CR7 ครับ จะมาเล่นกองหน้านะครับ ก็มีผู้ใช้งานถึง 53 ทีมเลยนะครับ และข้างๆกันครับ เขาก็คืออันดับ1ของซีซั่นนี้แหละนะครับ นั่นก็คือโยฮันครอยฟ์ เวลาอ่านไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ สำเนียงเริ่มมานะครับผม <laughs> แต่ในส่วนของคนไทยเขาเขียนโยฮันครับแหละนะครับ การออกเสียงของต่างประเทศอาจจะแตกต่างนิดนึงนะ ในส่วนของ ครับนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 5 ดาวนะครับ ก็ในเรื่องของฝีเท้าทำออกมาได้ดีนะครับ อาจจะ speed อาจจะดูแบบไม่เท่าพวกเอ็มบัปเป้ หรือว่าเกเรตเบลนะครับ แต่ว่าฝีเท้าเท่านี้ก็ถือว่าเอาอยู่อยู่เหมือนกันนะครับ 135 เนี่ย speed ต้น speed ปลายใกล้เคียงกันนะ 137 134 ครับ การเลี้ยงบอลดีมากครับ ก็เกือบเกือบ130 เลยนะครับ เนี่ย โอ้ น่าจะเป็นรองเมสซี่นิดหน่อยแหละนะครับ เมสซี่น่าจะเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ การเลี้ยงบอลดีครับ ความคล่องแคล่วว่องไว 138 นะครับ คือในเรื่องของจอยอนาล็อกของเราเนี่ยมันจะติดมือกว่านะครับ เวลาพลิกบอลมันแบบ sense บอลมัน sense ได้เร็วกว่าอะไรประมาณนี้ครับผม ในเรื่องของการยิงนะครับ ก็อยู่ที่ 130 นะครับ และรายละเอียดปลีกย่อยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ ที่สำคัญคือนอกจากยิงเก่งแล้วนะครับ ยังจ่ายบอลเก่งด้วยนะครับ อยู่ที่ 120 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่กองหน้าแล้วก็สามารถเล่น playmaker ได้แหละนะครับ ก็รูปร่างนะครับอยู่ที่ 99 ครับความแข็งแรง คุณสมบัติให้มา 3 อย่างนะร่างนี้นะครับ ก็มีเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำเนี่ยเหมือนโด CR7 เลยนะครับ ซึ่งครับก็มีคล้ายๆกันฮะก็ต้องบอกเลยว่าโยนครับนะครับ สามารถเล่น Head to Head ได้ดีแน่นอนนะครับ คือในตัว 107 ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันครับ ดังนั้น 111 ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คือสุดกว่า 107 แน่นอนนะครับ ในเรื่องของ stat นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็สามารถที่จะจับไปเล่นตำแหน่งอื่นได้นะ อย่างเช่นตำแหน่ง CAM นะครับ ก็ OVR ไม่ลดครับ ในเรื่องของคุณสมบัติก็ตามนี้แหละนะครับ ซึ่งโรนัลโดอันเนี้ยอันดับ 2 เนี่ยมีผู้ใช้งาน 53 ใช่ไหมแต่โยนคราฟเนี่ยบอกเลยว่ามาพร้อมๆกัน คือแบบมีโดที่ไหนมีคราฟที่นั่น แล้วก็มีเมสซี่ด้วย <laughs> คือ3ภาษาเนี้ยนะครับใน top 100เนี่ยมักจะ จับ 3 คนเนี้ย ส่วนใหญ่มักจะมีนะครับ ส่วนใหญ่ มักจะมาพร้อมๆกัน 3 ตัวนี้เลยครับ ของหน้าเป็นCR7 โยนคราฟนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง CAM นะครับ ก็จะเป็นเมสซี่นั่นแหละนะครับ เมสซี่เขาเล่นตำแหน่ง CAM ได้เนาะเนี่ยเขาก็จับไปยืน CAM เห็นไหมเมสซี่138นะครับ ความคล่องตัวสูงมากนะครับ อ่ะในส่วนของครับอันดับหนึ่งนะครับ มีผู้ใช้งานถึง 54 ทีมเลยนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะร้อยละ50 กว่าๆนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่า ในสาย manager มันเป็นสายสุลต่านแหละนะครับ ต้องใช้เงินในการสู้กันจริงๆนะครับ ในเรื่องของแท็กติกมันก็ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าในส่วนของนักเตะเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันได้เปรียบกว่านะครับ นักเตะดีมีชัยไปกว่าครึ่งแหละนะครับที่เหลือก็จะเป็นเทคนิคหรือว่าแผนต่างๆ นานาที่เป็น meta อะไรพวกนี้นะครับผมเนาะประมาณนี้ครับ ใครที่เป็นสายหัวใจ manager นะครับ แล้วรู้สึกว่า รอบนี้ไม่ไหวพี่ไม่เป็นไร พักสักซีซั่นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนักเตะในกิจกรรมหน้าๆก่อนแล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้มันอาจจะ ดูแรงดูแพงนิดนึงนะ ตัวละ 2-3 พัน ตัวละ 3,000แหละตีกลมๆนะครับ ก็ 30,000นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ครบทุกตัวนี้ก็ ประมาณนั้นเลยนะ <laughs> โหดจัดๆเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของจัดอันดับนะครับกองหน้าที่ top 100นิยมใช้กันครับ ในซีซั่นนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม